รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ณ หมู่ที่ 4 บ้านหนองหลุม ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี วันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2505 ทารกเพศชาย หน้าตาน่ารักน่าชัง ได้กำเนิดเกิดมา ต่อมาได้นามว่าเด็กชายแป้งช่างเกวียนดี เป็นบุตรของคุณพ่อสังวานกับคุณแม่แคล้นช่างเกวียนดี ต่อมาคุณพ่อคุณแม่ได้ย้ายมาอยู่ที่หมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหน ตำบลทะเลบก อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยคุณพ่อคุณแม่ของเด็กชายแป้งช่างเกวียนดีได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประวัติการศึกษาและการทำงานของคุณแป้งช่างเกวียนดี ปีพ.ศ. 2514 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านหนองสารแตร จากนั้นได้ไปทำงานกับบริษัทการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยเป็นเวลา 10 ปี
อันพระคุณอุ่นเหลือของพ่อแม่ บวชให้แกคราวนี้ดีหนักหนา
ปีพ.ศ. 2525 ได้เข้าบรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดหนองหลุม ด้วยความกตัญญูกตเวที ตอบแทนบุญคุณค่าน้ำนมของคุณพ่อและคุณแม่ ปีพ.ศ. 2542 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ศูนย์การศึกษากศน.ดอนเจดีย์ ปีพ.ศ. 2544 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านท่าพระยาจักร ปีพ.ศ. 2548 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ศูนย์การศึกษากศน.ดอนเจดีย์ ปีพ.ศ. 2554 จบปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาเอกวิชารัฐประศาสนศาสตร์ การปกครองท้องที่ รับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ปีพ.ศ. 2536 เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหนจากนั้นได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านติดต่อกัน 4 สมัย
เป็นไงผู้ใหญ่เป็นไงผู้ใหญ่อยู่สุขสบายดีเหรอตั้ง นานไม่เจอฉันมาอำเภอถึงได้เจอกันทำไมถึงทำหน้าเหี่ยวไม่ค่อย
ปีพ.ศ. 2537 ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหนและได้เปลี่ยนชื่อจากแป้งเป็นคลื้น ปีพ.ศ. 2542 ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหน ปีพ.ศ. 2547 ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหน ปีพ.ศ. 2552 ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านหนองสโหนจนครบวาระอายุ 60 ปี ปัจจุบัน ได้เปลี่ยนชื่อใหม่จากผู้ใหญ่คลื้นช่างเกวียนดีเป็นผู้ใหญ่พิษณุพงษ์ช่างเกวียนดี ปีพ.ศ. 2538 ได้รับรางวัลผู้ใหญ่บ้านดีเด่น ปีพ.ศ. 2543 ได้รับเลือกเป็นประธานรุ่นลูกเสือชาวบ้าน ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีพ.ศ. 2554 หมู่บ้านหนองสโหนได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นระดับอำเภอ ผู้ใหญ่พิษณุพงษ์ช่างเกวียนดี ยังเป็นผู้ที่สนับสนุนส่งเสริมกีฬาหมู่บ้านด้วยดีตลอดมา
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
ผู้ใหญ่พิษณุพงษ์ช่างเกวียนดีได้สมรสกับนางสาวจอยดอนทอง บุตรสาวของคุณพ่องามคุณแม่งานดอนทอง เมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2534 ณ หมู่ที่ 7 บ้านตาลเรียง ตำบลกระจัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี มีบุตรีด้วยกัน2 คน คนโตอายุ 18 ปี และคนเล็กอายุ 12 ปี ในวันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 22 ปีของการมงคลสมรสอีกด้วย ผู้ใหญ่พิษณุพงศ์กับคุณจอยช่างเกวียนดีประกอบอาชีพทำไร่อ้อยทำนาเจาะบ่อบาดาลและเลี้ยงวัวขุน ประวัติการศึกษาของคุณจอยช่างเกวียนดี ปีพ.ศ. 2518 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนวัดจันทราวาส ปีพ.ศ.
2542 จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่ศูนย์การศึกษากศน.วัดพระธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ปีพ.ศ. 2544 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบ้านท่าพระยาจักร ปีพ.ศ. 2548 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนอู่ทองศึกษาลัย ปีพ.ศ. 2554 จบปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สาขาเอกวิชารัฐประศาสนศาสตร์ การปกครองท้องที่ รับพระราชทานปริญญาบัตรเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พ.ศ. 2555 ณ วันนี้ ความหวังที่หวังเอาไว้มานาน ได้สำเร็จอีกชิ้นหนึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของทั้งสอง นั่นก็คือปั๊มแก๊สที่ท่านผู้ทรงเกียรติได้เห็นอยู่ในขณะนี้ และในอนาคตอันใกล้ ความหวังอีกชิ้นหนึ่งก็จะประสบความสำเร็จ นั่นก็คือแมนชั่นหรือหอพัก ซึ่งจะตั้งอยู่ตรงข้ามวัดป่าเลไลวรวิหาร บุญบารมีที่เกิดจากการทำคุณงามความดีมาโดยตลอด ของท่านผู้ใหญ่พิษณุพงศ์และคุณจอยช่างเกวียนดี จึงส่งผลให้กิจการงานประสบความสำเร็จอย่างงดงามทุกโครงการ ขอให้ท่านผู้ใหญ่พิษณุพงศ์และคุณจอยช่างเกวียนดีและครอบครัว เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และต่อจากนี้ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติพบกับพิธีกรบนเวทีต่อไป สวัสดีครับ
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญ